สวัสดีครับ วันนี้ช่องด็อกเตอร์พาเพลิน จะมา ทานข้าวนะครับ ทานข้าวกับผมนะครับ มีอะไรเอ่ย หนึ่งนี่ครับ ไข่เจียว สอง หมูทอดครับ หมูหมักทอด สามครับ น้ำพริกครับ น้ำพริก หมูจิ้มกับ นี่นะครับผมเก็บมาเพิ่มมะเขือ มะเขือสดแล้วก็ ใบ watercress นะครับซึ่งเป็นใบ แถวบ้านไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเขากินกับ <coughs> พวกสลัดนะครับใบมันจะกรอบ แล้วก็สตอนะครับสตอ นะครับที่ขาดไม่ได้ผมจะกินประจำคืออะไรรู้ไหม นี่ครับ สะเดาสด เป็นยานะครับเป็นยา ยา เดี๋ยวเรามากินกันเลย คำแรก ไข่เจียวก่อนสิ เนี่ย ไข่เจียวครับ นี่ก็ข้าวร้อนๆ นะครับอ่ะกินด้วยกัน อืม อันนี้เลยครับ กลมกลึง อาจจะขาดนิดหน่อยนะครับคือซอส เดี๋ยวเราไปเอาซอสมานะครับ นี่นะครับ เป็นซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ เอาคล้ำๆหน่อยเป็นซอส มะเขือเทศนะครับออกสีเหลืองๆจะเป็นซอสซอสพริกนะครับ ลองอีกสักคำสิ นะครับ นี่นะครับ วางไว้แล้วก็ตัก ผมจะเอา ซอสพริกนะครับ ราดลงไป ราดลงไปที่ ไข่เจียว นี่ก็ตักกินกับข้าว อีกสักคำหนึ่งนะครับ อ่ะ อืม คราวนี้ของมันเลยครับ อร่อย อร่อยครับ เรามาลอง อ ทอดหมูหมักดู ลองกินนะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มอะไรเลย เพราะว่าหมักเรียบร้อยแล้ว รสชาติมันกลมกล่อมครับ นี่ครับ ทั้งชิ้นเลย อืม แซ่บหลาย แซ่บหลายครับ หลังจากนั้นต้องสตอครับ ผมก็กินไม่ไม่เหมือนเขานะ บางคนอาจจะกินแค่ เม็ดมันข้างใน ผมครับ ทั้งเม็ดทั้งเปลือกเลย วาง ครับ ตักพริกครับ พริกที่ พริกหมู วางทับลงไป กินกับข้าว นี่ครับ อ่ะ ลอง อืม มันจะกรุบกรอบครับ ของ สตอ บางท่านอาจจะ ไม่ค่อยที่จะ กล้ากิน เพราะว่า กลิ่นมันแรงนะครับ มันแรง เมื่อมาเจอกับ น้ำพริกหมูสับแล้วจะ เข้ากันได้สุดยอด ต่อไป watercress ครับ อ่ะ นี่ watercress วางลงครับ วางลงบนข้าว กินสดก็ได้นะ ฟังเสียง มันกรอบครับ ลองดูอีกครั้งนะ มันกรอบ ตักน้ำพริกครับ <coughs> วางลงไป นะครับ วางลงไปบนผัก เช่นเดิม ผสมกับข้าวตักมานะครับ เนี่ย รสชาติมันจะมันๆกรอบๆนะครับ เป็นสมุนไพรด้วย พวกนี้ก็จะ เดี๋ยวกินข้าวก่อน อืม นี่จะออก กรอบนะครับ อร่อย ลองมะเขือบ้างครับ มะเขือปลูกเอง มีแต่ของปลูกเองทั้งนั้นนะครับ ผักที่บ้านผม พริกวางลงไป มันจะน้ำพริกก็จะหอม ของกระเทียมเจียวนะครับ กระเทียมเจียวแล้วก็ เครื่องปรุงต่างๆ ครับ มะเขือนะ อืม เป็นมะเขือสด มะเขือสด อ่ะ ลองนี้บ้างครับ สะเดา ผมจะกินสะเดาสดครับ ไปกินร้านลาบร้านก้อยนะครับ มันจะสดน่ะ ผมก็ติดใจตั้งแต่นั้นมา ถ้าเป็นยอดหรือเป็นดอกอะไรมันเนี่ย ผมจะไม่ลวก กินสดๆเลย เป็นสมุนไพรด้วย เกี่ยวข้องกับพวก ลดระดับน้ำตาลในเลือด นะครับ ลดไข้อย่างเงี้ยสะเดา มันขมขม ทีละตัวจะเย็นนะฮะเย็น นอนหลับดี อ่ะ ลองดูนะครับ สะเดา อืม ขมมากครับ ขม อืม นี่ครับ ผมจะ อืม ไอหน่อย สะเดา มันขมแบบขึ้นคอเลยครับ เราต้องไอสำลัก ผมจะ ควบคุมระดับน้ำตาล ในเลือดของโรคเบาหวานกับ ควบคุม โรคความดันโลหิตสูงนะครับ โดยการ รับประทานยา หมอไปหาหมอตามที่หมอนัดนะครับ แล้วก็ควบคุมอาหาร เน้นพวกสมุนไพร พวกผัก นะครับ วันไหนขาดไม่ได้ก็จะต้องมี หมูทอดบ้างไก่เจียวบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ ขาดสารอาหารไปนะครับ ออกกำลังกาย ก็ตัดหญ้านะครับปลูกหญ้าตอนนี้ปลูกหญ้าหวานนะครับ ตัดหญ้าหญ้าที่มันขึ้นตามบ้านปลูกหญ้าหวานหญ้าแพงโกล่า นะครับออกกำลังกายแล้วก็ ทำจิตใจให้สงบนะครับให้ ไม่คิดมาก เมื่อก่อนคิดมากเดี๋ยวนี้สบายแล้วครับผม ไม่คิดอะไร วันๆก็ พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ เนี่ยทำ YouTube นะครับเล่นกับหลานกับ ครอบครัวไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม ที่ YouTube ช่องด็อกเตอร์พาเพลินนะครับขออนุญาตทานข้าว กับกับข้าวที่อร่อยนะครับอีกสักมื้อหนึ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ